แอฟ ทักษอร พูดถึงสถานะทิมพิธา เรียกได้ว่าแอฟ ทักษอรที่ครองตัวโสดมาอย่างยาวนาน จนแฟนๆหลายคนลุ้นให้เธอมีความรักครั้งใหม่ ท่ามกลางข่าวเมาส์จับจิ้นกับดารารุ่นน้องหลายคน แถมยังถูกจับตามองในความสัมพันธ์กับเพื่อนสนิทอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อีกด้วย ซึ่งล่าสุดคุณแม่คนสวยอย่างแอฟ ทักษอรได้ออกมาเคลียร์เรื่องราวความรักผ่านทางรายการแฉ ซึ่งสองพิธีกรตัวจี๊ดอย่างมดดำคชาภาและดีเจดาดา ก็เอ่ยปากถามกันแบบตรงๆว่าหนุ่มที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้มีคนตามจีบจริงหรือไม่ รวมไปถึงสถานะของหัวใจในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยสาวแอฟบอกเอาไว้ว่าไม่มีใครมาจีบทุกคนก็คุยคุยกันหมด กับทิมนี่จะโดนเยอะแต่ไม่มีอะไร เพราะเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน เจอกันครั้งแรกประมาณอายุสิบกว่าปี ถามว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม ไม่หรอกก็เป็นเพื่อนกันละค่ะ แอฟรู้สึกว่ามีคนกล้าคุยกันมากขึ้น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนพอถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็เปิดมากขึ้น ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายแล้วล่ะค่ะ กับผู้หญิงก็ด้วยเหมือนกัน สมมุติเราไปร่วมงานกับหลายช่องหลายสังคม